ตอนนี้เขียวอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บมะม่วงอีกแล้ว ทั้งเก็บทั้งบ่อยากเก็บไหมพี่น้องมันงามหรอกอะ
เดี๋ยวไป
อันสิจ้องไว้ก็เสียดายสิเก็บก็เสียดายมันเป็นอารมณ์แบบใดบุจังซี่นะ เนี่ย
มันว่าท่านเนี่ยพ่อเก็บเด้
แน่เอาอีกแล้ว
ผมต้องเขินๆนะ มันเก็บพ่อเก็บเป็นบางหน่วย เนี่ยเขาเสียอันนี้เขาเสียพ่อเก็บอยู่นี่เอาทายให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นอันแบบนี้
สามรอบเราได้ต้นนี้
อันนี้พ่อเก็บได้แล้ว เป็น เรื่องคนงามแล้ว
สิเก็บก็เสียดายสิบ่เก็บก็เสียดายมันเป็นอาการแบบใดอ๋อ กล่องก็สิสั้นนิดนึงเด้อค่ะเพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ย ทั้งเก็บทั้งเสียดายเด้พี่น้อง
ผู้ใดอยู่ไกลมา
คันบ่เสียดาย
เอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ
คันบ่เก็บก็เสียดายคันเก็บก็เสียดาย
แต่ผู้ใดอยู่ไกลมาเอาไปกิน แต่ว่าบ่ให้เอาไปขายเด้ คันผู้ใดอยากได้เอาไปกินมาเอา มีคนล่างนี่
พูน ทางฝุ่นกับเฮาก็ทันได้ไปเก็บแดงจืยบือใจวายอยู่ เนี่ย
เอาไปเอาวะ
เอาเลย เก็บไปฝากเพิ่นเพิ่นก็สิเครียดเนาะว่าเฮาเก็บมะม่วงไปฝาก <laughs>
ช่วงนี้งดรับมะม่วง เข้าไป ไปเยอะหน่อย เพื่อจะไปเก็บอันยี่ห้ออื่น อันที่เขายางไกลมากหัน ต้นนั้นน้อยๆเยอะต้น
อามเขาไปเอาอีกแน่น่ะนะ โอ้มันหลายโพดพี่น้องหลายจนมาจักสิเอาไปจั่งใดแม่ปีนี้แม่เบิ่งบักใหญ่ดิอามข้างในแม่พูดน่ะ
เน่าแล้ว เข้าไปฝานไอ้
แม่เราสิไปเฮ็ดอันนั้นให้เฮามะม่วงหนึบว่าซั่น
มะม่วงหมด
เออแล้วเลยว่าให้เก็บหลายเติบอยู่เด้อาม เบิ่ง
มาเก็บดูสองวัน
เก็บยามใดก็เต็มอึ้งตึงคือเก่าพี่น้อง
เริ่มเติบโต ในวันนี้ก่อน
อันนี้ก็ต้นน้อยๆเด้พี่น้องแต่มันก็มีหมากก็เลยต้อง
เอาออกจากเขา
เก็บเอา
ออกจากเขาให้หมดเลยโอ้
ไม่บักใหญ่หรอ
ต้นน้อยๆกับประสิทธิภาพดีที่ครับ
อันนี้เราปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆปลูกแบบไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเลย ปลูกแบบคนขี้เกียจ โอ้ยข่อยเมื่อยข่อยเศร้า
เอาเดี๋ยวไปหน่อยหนึ่ง
ไม่เอาอีกลูกหนึ่งนะลูกใหญ่ๆนะ
อันนี้เอาไว้ถ่าลงให้ลงนะ
เบิ้ง อู้เมื่อย ไปเก็บแต่ผงม่วงเหรอค่อย เรามาต่อกันที่มหาชนกนะคะ ตอนแรกว่าจะยังไม่เอาหรอกแต่ทีนี้โอ้ กว่าเราจะกลับมามันก็จะ หล่นหมดก่อน เออโอเค ลูกนั้นก็เอาเลยนะนะ
ฮะ
เอาเลย หรือเปล่า
ยังไม่แดงหน่อยดิ
เอาเลย
โอ้
อันนี้เอาไหม นี่เอาไหม หรือว่าเก็บไว้ก่อน
นี่ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
เออ
โคตรแดงแล้ว
ไป เรามาต่ออีกต้นหนึ่งนะคะ มันจะอาจเป็นมันอาจจะมีเสียงลมเข้ามาในกล้องเรานิดนึงนะไม่นิดแหละเยอะมาก
สูงอ่ะ
ไม่รู้นี่เอาลูกแดงๆนี่ อันนี้คือมหาชนก
เอาเหลียวนะพ่นดิ
เออ
มันแดงเลย
ไม่รู้
นี่เนาะ
อ่ะ
สวย
เอาก้นมันลงนะ เรามาเก็บหลายรอบอู้อามผุนอาม จะเห็นไหมลูกสีเหลืองๆอ่ะ
ไหน
แต่มันจะเอาได้ไหมล่ะ
แต่
อยู่ข้างในเลยเหลืองๆนั่น
เห็นปะพุ่นอ่ะ
เออ โอ้ยแต่พ่อเนาะ
เนี่ยนี่บอน
พุ่นแม่นั่นแม่
เขียวโยงๆอยู่นี่
อามถ้าเบิ่งมือเขา
โอ้อยู่ดิ
ถ้าไปเอาอย่างน้อยนั่น
กัก แต่
พุ่นแม่ เหลืองๆพุ่นแม่
ขึ้นเลยปะนี่
โอ้เนาะ เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง
นี่ปะ
เออเอาลงมาเลยสองหน่วยน่ะนี่มันค้างกันน่ะ
อ๋อ
โอ้ย
บ้านตก
ว่านี่สุกดิ ดู มันพ่อเอาเหรอดิอามทั้งหลังเธอนะมันเหลืองเหมือนเหรอดิ
อืม ยัง มันมีหลายต้น
เอาเธอขึ้นไปหากางามันลงสั่น
เอา เออ ลำเฟือง
อันนี้เราเอาดีกว่า แดงมากแล้ว เออ โอ้พี่น้อง มันว่างไว้ก่อนดอก อันนี้ผู้ขาที่เอาเรื่องนี่บ่ทันได้เอาติ โอ้ของยางมองติดมือมันจะเป็น อ้าวนี่แม่หน่วยเหลืองๆหน่วยนึงแม่ถ้าเอาถึงบ่นี่ นี่ เอาได้บ่น้อนี่ เอาได้บ่
ง่าย
เออ
อู้
โอ้โห
สวย
นี่อีกลูกหนึ่ง เกือบหลบสายตาเรา ชืบ ได้แล้วนะคะ เอานี่ไงอีกลูกหนึ่งอามสอง เออ โอ้ย เนี่ยสองลูกเนี้ย โอ้อยู่ตรงนั้นก็มี มาก่อน ดู
ขนาดห้องห้ามือเดียวเด้
เออเมื่อวานเราก็มาเก็บนะแต่ ทำไมมันไม่เจอวันนี้มันมาเจอวันนี้
ไหน นี่
เออ
ดูมาดู
สองลูกนั้นเลยเอาเลย มาดูมาดูประสันกระบิดลงเร็วหาย เอาลูกนั้นด้วยนะนู่น หักลงสาน้ำเด้อ ได้แล้วนะคะ ดูตะกร้าเรา โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย แต่มันกลัว
นี่ไงเดี๋ยว
เบิ่ง ถ้าลงไปนี่คือตูม เรียบร้อยดี โอ้ย ลำบากยากแค้น มันน่าสิเป็นบักทุเรียนเนาะพี่น้อง โอ้ สองหน่วยเลยเด้ อาม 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 เธออย่าเฮ็ดแบบนั้น มันสิหักลงน้ำเนี่ย มันก็มืดแท้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ หน่วยนั่นจังได๋ก็บ่ได้เด้อนั่น
เอาอยู่นะฮะ
เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอ้ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
ยกเลย
ได้แล้ว มีขาก็อย่าเป็นตะคริวอะหั่น โอ้ย ทุลักทุเลอีหลี